สวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์ พยุงวงค์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเรื่องแคลคูลัสเบื้องต้นนะครับไปดูกันเลยครับไป กำหนดให้ f(x) เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบห้าและ gx เท่ากับ สี่ บวก x จงหาคำตอบต่อไปนี้ ข้อหนึ่งนะครับ f หนึ่งบวก g สองนะครับหา f หนึ่งก่อนนะครับ แทนค่าเลยนะครับ ก็จะได้ สอง x แทน x ขึ้นหนึ่งเลยนะครับ ลบห้านะครับ ก็จะได้เป็น ลบสามนะครับ แล้วก็มาหา g สองนะครับ g สองครับ g สองแทนค่าเลยนะครับก็จะได้เป็น สี่บวกสองนะครับ ก็สี่บวกสองก็จะเท่ากับ หกนะครับแล้วก็ ต่อไปเราก็จะเอา f หนึ่งบวกกับ g สองเลยนะครับ ก็จะ เท่ากับ ลบสามบวกหกนะครับ ลบสามบวกหกก็จะเท่ากับ สามนะครับ ข้อสองนะครับ f ลบสามบวก g สิบนะครับหา f ลบสามก่อนนะครับ f ลบ สามนะครับแทนค่าเลยนะครับ สอง คูณลบสาม ลบ ห้า ก็จะเท่ากับ ลบสิบเอ็ดนะครับ แล้วเราก็มาหา g สิบนะครับ g สิบจังสี่ไหม g สิบนะครับ ก็แทนค่าเลยนะครับเท่ากับ สี่บวกสิบนะครับ สี่บวกสิบก็จะเท่ากับสิบสี่นะครับแล้วก็เอา f ลบสามบวก g สิบเลยนะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับ ลบสิบเอ็ดบวกสิบสี่นะครับ ลบสิบเอ็ดบวกสิบสี่ก็จะเท่ากับ สามนะครับ ข้อสามนะครับ f of g สามนะครับหา g สามก่อนนะครับ g สาม เท่ากับ เท่ากับน่ารักจังเลยวะเท่ากับนะครับนี่ เท่ากับ สี่บวก สามนะครับสี่บวกสามก็จะเท่ากับ เจ็ดนะครับเอาเจ็ดไปแทนในฟังก์ชัน f เลยนะครับก็จะได้เป็น f เจ็ด เท่ากับ สอง คูณ เจ็ดนะครับ ลบ ห้า เท่ากับ เก้านะครับ ข้อสี่นะครับ g of f สองนะครับ หาค่า f สองก่อนนะครับ f สองแทนค่าเลยนะครับ ก็จะได้เป็นสองคูณสองลบห้านะครับสองคูณสองเท่ากับสี่นะครับลบห้าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ เราก็เอาลบหนึ่งไปแทนในสมการ g นะครับ ก็จะได้เป็น g ลบหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับแทนค่าเลยนะครับ ก็จะได้สี่บวกลบหนึ่ง สี่บวกลบหนึ่งก็จะเท่ากับสามนะครับ ข้อห้านะครับ ให้ fa เท่ากับสิบเอ็ดจงหา ga นะครับ f a เท่ากับสิบเอ็ดนะครับ แทนค่าเลยนะครับ ก็จะได้เป็น f a เท่ากับสองวงเล็บ a ลบห้าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ย้ายข้างเลยนะครับ ก็จะได้เป็นสอง a เท่ากับสิบเอ็ดบวกห้านะครับสิบเอ็ดบวกห้าก็จะได้เป็นสิบหกนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสอง a เท่ากับสิบหกนะครับ ย้ายสองมาหารกับสิบหกนะครับ ก็จะได้เป็น a เท่ากับสิบหกหารสองนะครับสิบหกหารสองก็จะได้เป็น a ก็จะเท่ากับแปดนะครับ แล้วเราก็จะแทนแปดในฟังก์ชัน g เลยนะครับ ก็จะได้เป็น g แปดนะครับ แทนค่าเลยนะครับ ก็จะได้เป็นสี่บวกแปดนะครับสี่บวกแปดก็จะเท่ากับสิบสองนะครับ